ครับวันนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นโลมานะฮะมาโลโลมา ไอ้เหี้ยเลย โอ้โห ที่จริงผมไม่ได้กลับไปที่บ้านแล้วก็เกิดมาที่นี่แต่ผมนะฮะกดที่ S อะไรเนี่ย การตั้งเริ่มต้นอะไรสักอย่าง แล้วทำไมกูออกไม่ได้ โอเคมา เด้ ก็ตีแรงแล้วมันก็ นี่ด้วย กระโดดสูง แล้วก็ตีแรงแล้วก็ปีนได้ทุกอย่าง มาลงมา มันก็ปีนได้หมดแหละ ไอ้เชี่ยนี่เป็นเชี่ยอะไรวะ ปีนได้หมด ฟาดสักที ฟาดฟาด ฟาด ตีแรงตีแรง มันไม่ต้องใช้รถมันไม่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้รถแล้ว เหี้ยทำไมมันต้องปัดออกวะ
Go, go, go!
มาขึ้นมาขึ้นมาแล้ว ผมไม่ต้องกลับไปที่ต้องใช้รถ เพราะว่ามันเร็วมาก ไม่ตามคุณตำรวจไปดีกว่า ไม่ตามรถไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะโดนคุณตำรวจจับไงคุณตำรวจเมื่อกี้เห็นปะ เมื่อกี้ผมยังโดนอ่ะ มันตามกูมันตามกูอย่างนี้ต้องเจอซิกแซกกับมันสักหน่อย ซิกแซกวิ่งแทงลาลา ไม่ตามหรอมั้ง แต่รถสูงโคกอีกแล้วเหี้ย มันมีอ้อมด้วยนะ อย่ายิงครับผมตามนี่เลยตามนี่เลยโอ๊ยควายไอ้สัตว์ เฮ้ยไปไปไป ไปมา ไอ้เหี้ยรถเวร ไอ้รถเร็ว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 ไอ้เหี้ย ว้ายกูตำรวจตามกู ผมต้องเจอคาสิโนคาสิโน ตามปะ ตามป่ะ นี่แหละ ผมไม่ที่สุดเลย ไม่เห็นกะ ขึ้นมาเลย มันไปไหนของมันวะ เฮ้ยมึงอย่ารอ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 นี่นะมันเร็วกว่าร 10เท่า เออจริง ก็จริงไม่รู้มันเขียนเลย ผมยังตีได้ด้วย ให้คะแนน10เลยตัวเนี้ย ถ้าเป็นทุกตัวนะล้านอ่ะ ล้านอะไรหรอเฮ้ย พวกกูล้านอยู่แล้วอ่ะ ให้ทำยังไงแล้วทำไม ไอ้เก๋โง่ เก่งนะใช่ไหม กากเป็นช็อกโกแลตซะ มาลงมาต่อ มาโลมาต่อ เงียบเลย คนอะไรฮะคนอะไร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 โอ้ย ไอ้บ้า เอออย่างนี้อย่างนี้ ลงมานี่ใช้ได้ว่ะ ใน COO มันจะมี มนุษย์มาใช่ป่ะมันจะมี UO มาแต่นี่มันไม่มาว่ะ COO นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมยอด เอ้ย ลงมาใช้ได้ เดินแบบอีคลาสสิคไม่มี อะไรมาขวางทางเลยอะ กระจอกกระจอกคุณตำรวจกระจอกกระจอก กลายเป็นรถกระจอกไปเลยอะ รถเดินช้าไปเลยอะโอ้ รถเดินช้าว่ะ แต่ให้เชื่อขนาดนะ รถเดินรถกากจริงๆว่ะ ไม่ทันทำอะไรเลย ที่ไหนที่ไหน ตำรวจตามอย่างนี้ต้อง สักท่าทางละสักท่าทางนี่เหรอ เดี๋ยวเราต้อง ตำรวจตามตำรวจตามกูตามกูตามกูตาม โอ๊ยไอ้ไปเวนคุยไม่ ทีวีไม่อย่าพูดเรื่องอย่าพูดมา เปลี่ยนเรื่องเป็นทีวี โอ้ย เปลี่ยนเรื่องเป็น ครูตำรวจไม่ใช่ทีวีมัน จะเปลี่ยนเรื่องเป็นทีวีไม่ได้เดี๋ยวก็โดนจัดหรอกเอ้ยบ้า กล่องเวนกล่องเวนมึงขังทางไอ้สัตว์ รีบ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 กูรีบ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  fuck you ไอ้สัตว์ เดี๋ยวคุณตำรวจตาม ช้าว่ะ ช้าอยากกระเป็กเลย ก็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 เร็วๆเดี๋ยวคุณตำรวจตามเฮ้ยเข้าด้วย คุณตำรวจ เฮ้เข้าด้วย คุณตำรวจไม่ตามละ ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอ ไม่คุณตำรวจไม่ตามนะ อย่าตามคุณตำรวจตามบ้าไปละ ตาแข็งคอมอยู่ รีบไปก่อนรีบไปก่อนเราต้องวิ่ง ทางนี้ดีกว่า ทางนี้มีคุณตำรวจ ไปที่ไหนไปเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยเลยเราต้องไปที่นี่ ที่นี่มันไม่ปลอดภัยที่นี่มันโง่มันโง่มากมันโง่ที่นี่มันโง่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ fuck you ไอ้ควาย จัดการมันก่อน เราต้องรีบไปเราต้องรีบไป ไม่ตามมาใช่ไหม บักคุย บักคุยบักเร็ว ในเวลาอันสมควรแล้วครับสำหรับคลิปนี้ อย่าเพิ่งครับผมเรามารีวิวสกินกันก่อนเลย fuck you สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน